อากับหลาน อยากกินขนมเกาหลีว่าซั่น <laughs> วันนี้อาเพิ่นมา อ่ะไปจะซื้ออะไรเดินไปอีก ข้างหน้ามีอะไรนะ ไปเดินไปก่อน ยายลุงหลงเพื่อนแล้ว ไปไปไปเดินไปข้างหน้าดูมีอะไรมั่ง กันมาเที่ยวงานกาชาดว่าซั่นมื้ออื่น ใครเหรอ ฮะ พี่มิว <laughs> หลงกัน พี่มิวว่าซั่นใบม่อนว่ายากก็บ่รู้จัก <laughs> หลงกันค่ะ หลานก็คือกันให้เนาะนักเรียนก็จำบ่ได้ โอ้ย มาเที่ยวงาน แล้วพี่เหม่งอยู่ไหน พี่เหม่งมาหรือยังล่ะไม่มอน อ่ะเดินชมสินค้ากันได้ค่ะพี่น้องเด้อในงานกาชาดค่ะพูดอะไรแค่มันยัง
อ๋อ มันเป็นน้ำหนาวลูก นี่เหรอ
เออ
เธอ กระโปรงมีนี่เหรอ ซื้อให้ซื้อให้มิวตัวหนึ่ง
<laughs> ซื้อให้มิวตัวหนึ่งมาเส้นมิวไปแม่ <laughs> เอาบ่กระโปรง เออ มิวแม่มิว ไซส์ใหญ่มีนะถ้ากล้าใส่ แต่แนวสวยๆค่ะว่าแม่นอีหยังในควนห่วยๆ เออเนาะ
ผ้าดีด้วย
เสียดายเนาะเราซื้อแล้วเนาะ สวยผ้าสวยๆ